มีเพื่อนดีคนเดียวพอละ หรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร เราพึ่งตนพึ่งธรรมได้ และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมรรคมีองค์แปด พระเจ้าบอกธรรมะ ดีที่สุด เป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงนะ อย่างเนี้ย เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างน่าจะดีกว่านะ เอาธรรมะเป็นเพื่อนนะ ดังนั้นใครคิดไม่ดี คนนั้นก็คือได้รับทุคตินะ แต่คนที่กำลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะ ฉันมีกำลังเหนือกว่า ฉันจัดการเธอได้ ฉันแกล้งเธอได้ ฉันเอาชนะเธอได้นะ ทำให้เธอเสียหาย ทำให้เธอเสียชื่อ ทำให้เธอเสียใจ ทำให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ <coughs> ก็ปล่อยเขาไป เพราะเขายิ่งคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ย อบายทุคติวินิบาตนรกก็ย่อมเกิดแก่เขานะ แต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภครูปเนี่ย สุคติเกิดแก่เรา ทุคติไม่เกิดแก่เรา